มาลูกมา
ให้มันออกมาตัวนึงแล้วปิดประตูไว้
เขาฉลาดจะตาย
ไม่มา
ออกมาเร็ว รู้ไปอยู่ที่ใหม่
ไปเร็วไปอยู่กับพี่เขา
ไปอยู่ที่ใหม่
ไปอยู่ป่าลูก
ออกมาคนนึงที่ออกมาคนนึง
ออกมาคนนี่อย่ามากัน
จะมาหมดเปล่า
อันนี้นี่มึงออกมาเนี่ยโยนมาโยนไม่ต้องคลองตรงนั้นเดี๋ยวมันเดินออกมากิน
ไปอยู่การลูกไป
เออ
ไปอยู่กับนักรบ
แล้วออกมาเลยนักรบออกมาดูดิ
สบายเลย
มาเร็วเร็วเร็ว
มึงออกมาดิ
ออกมา
ออกมาดิเออ
เมื่อเช้ายังไม่ให้ครับ
ฉลาด
ลงหลอง
ไม่เรา
มานี่มาลูกมาเร็ว
ไปเขาไม่กล้าหรอก
ไปอยู่บ้านใหม่อ่ะใหญ่จะตายนะ มาเร็วมาออกมาออกมา ไปอยู่บ้านใหม่ไปอยู่บ้านใหม่
ถอยหลังมาเรื่อยๆเลย ถอยหลังมาเรื่อยถอยหลังมาเรื่อย ถอยหลังมาเรื่อย
ตาฉลาดจะตาย
ค่อยๆย่องมา
ถอยหลังมาเรื่อยจะตีแกจะเพิ่งเข้ามา
เห็นไหมเขารู้อ่ะ
ถือสีกัน
เดินกลับอ่ะ
สงสัยมันอยากอยู่กันนี่แล้ว
ออกมาแล้ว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 ออกมาแล้วมาแล้วขาหนึ่งถือว่าออกแล้ว
ถือว่าออก มาลูกมาเร็ว
ดูที่มันก้าวเท้าไหนออก
อันนี้มึงก็ออกมาด้วยออกมือออกขยับมาเออมันจะได้ออก
เชือกออกไปเชือกออกไปเออ
ไม่เห็นเชือก
ไม่กินอ่ะเดี๋ยวก็เดินไป
ว่าเอาออกมาตัวก่อนไปตามทาง
เข้าไปแล้วมันถอยหลัง
ฉลาดอ่ะ
คนเข้าถอยหลัง
มันลงไปอย่างเงี้ย
ไม่ลองเปิดหมดได้ไหม
จะลงตัวแรก
เบียดออกมา
มันเบียดออกมาเอาไม่
เบียดออกมาแล้ว
พอเวลามันได้ตัวหนึ่งมันมีเพื่อนมันวิ่งอยู่ข้างในมันลง
แต่ตีตัวเล็กนี่เด็กตัวเล็กนี่
เมื่อพร้อมตัวนั้นแล้ว
ระวังคอ
เบาเบา
เบาเบาไม่ยอมเขาไม่ยอมอ่ะ
จับที่คอจับที่เชือกที่คอนี่ได้ไหมรัดคอมัน
อย่าเดี๋ยวโดนลุงระวัง
นั่นน่ะจับอย่างนู้นน่ะโน่นจับอย่างตัวนู้นน่ะ
เอาไม่อยู่หรอกพี่ว่า เขาฉลาด
ไอ้บัวเป็นไอ้บัว
แม่ต้องจับอย่างนี้ถึงจะไม่นั่นคอ
บัวเป็นมาลูกมาเร็ว
ต้องเพราะมันเคยโดนของ
หักหางหน่อย ขยับหางมัน
มาลูกมาเออไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ทำอะไรหรอก
ไป
จับตรงเชือก
มาตรงนี้ก่อน
มันจับตรงเชือกมาเลยเออเดี๋ยว
มาเอาล้อ
เดี๋ยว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 
นี่มาคล้อง
ไอ้ของก่อน
โชคดีนะโชคดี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 
ไปลูกไป
โชคดีโชคดี
เฮ้ยเอาล้อ
ไปเลยไปเลยปล่อยมันปล่อยมัน
เข้าหูเว้ยไอ้หู
ปล่อยมันอยู่แล้วไม่หลุดหรอก
ไปเร็ว
หูเดินนำไปเลย
โชคดี
ปลอดภัยแล้วลูก
เชือกด้วยนะอย่าไปดึงไอ้ดึงตรงข้อต่อด้วยนะเดี๋ยวมันรัดคอ
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โหเขาวิ่งเลยอ่ะ
โอ้ปล่อยไปเลย
เอาปล่อยไม่ได้หรอก
ไม่ออกหรอกไม่อยู่แล้ว
เอาไม่อยู่หรอกโอ้ย
ปล่อย
ไม่รู้ปล่อยเอาไม่อยู่หรอกพี่รู้
มีคนอยู่หลายคนอยู่หลายคนพิษ
นึกว่ามันรอดไหม
ไม่ไอ้บูมันไม่ปล่อย
อ้าววิ่งกลับ
ขึ้นแล้วไหมล่ะ
ไล่ไล่ไล่
เขาฉลาดจะตาย
ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
ยอยอ
ไม่ได้
ยอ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 
โอ้ยเขาฉลาดจะ
ยอยอยอ
ใครอยู่สบาย
เขารู้ด้วยนะ
มันไม่